เดี๋ยวเราหาที่หลบ
สวัสดีครับ วันนี้ผมซาจังนิมบ้านนอกครับ ก็จะมาลองเล่นเกม PUBG Mobile ดูครับ ว่าจะสนุกแค่ไหนนะครับ
ได้
มือใหม่ครับ ลองเล่นดูครับ ว่า จะเป็นยังไงครับ
โอเคเราได้ปืนแล้วครับ
อย่าเพิ่งมายิงข่อยเด้อข่อยหาปืนก่อน รอดในห้าสิบคนก็โอเคแล้วครับ
อยู่ชั้นสองครับ
หาเก็บของกันครับ ได้เสื้อเกราะแล้วครับ
โอเค
ได้ เอ็ม โฟร์ หนึ่งกระบอกครับ เก็บกระสุนครับ โดดลงหน้าต่างเลยครับ โดด กระจกแตกครับ แอนตาซินไม่จ่ายครับ เปลี่ยนปืนครับ
เปลี่ยนปืน
ปืนนี้น่าจะแรงกว่าครับ
ทิ้งสัมภาระครับ
โอเค ไปครับ มาดูบ้านหลังนี้ก็ว่ามีของอะไรบ้างนะครับ
เกมนี้ถือว่าของเล่นเยอะครับ
ยาครับ
มีปืนมีอะไรเยอะมากครับ
ไล่เก็บยานะครับ
เธอไปอยู่ไหนหมดเจ้ามนุษย์ เจ้ามนุษย์ไปอยู่ไหนหมด
โอเค มีระเบิดด้วย
ทีนี้เราก็ หาเก็บของครับเก็บ ใครมี
ใครยิงวะ
คนก็มีคน
มีคนก็มีคนครับ เดี๋ยวเล่นกันครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห ปืนนี่แรงจริงๆครับ ไปต่อครับ น่าจะมีแค่คนเดียวตรงนี้
เป็นเกมที่ตื่นเต้นเกมหนึ่งครับ เก็บได้รถแล้วครับ
เจอรถแล้วครับ ขับรถครับ ไปครับ มีใครอยู่ไหม อือหือ ชนครับ
ไม่เป็นครับ
เดี๋ยวเราเอารถไปซ่อนในโกดังก่อนครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมีคนมาขโมยครับ วิ่งเก็บของต่อครับ ตอนนี้เราได้ ปืนสองกระบอกนะครับ เฮ้ยมีคนครับพี่ มีคนครับ มีคนครับ ยิงครับ เรียบร้อยครับ ไม่ต้องให้ตั้งตัวครับ
ย้ำนะครับ ไม่เคยเล่นครับ
ไปเก็บของครับ
ไม่เบื่อกันนะครับ
ลูกซองเป็นปืนที่แรงครับแต่ว่า เราไม่ค่อยเก่งลูกซองครับ เราเลยไม่เอานะ เจอ A-Drop ครับ ไปที่ A-Drop เลยครับ จะมีปืนดีๆครับ ในกล่องนี้ ไปดูว่ามีอะไรนะครับ มีปืนแรงครับ เก็บครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนยิงครับ ใครวะ อย่าเพิ่งยิงผม เก็บของก่อน ไม่ไหวละ ใช้ระเบิดควันครับ เพื่อ จะไม่ให้เขามองเห็นเราครับ เปลี่ยนปืนครับ เดี๋ยวเจอครับ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอครับ ไม่รู้จักซาจังเงียมซะแล้ว กูโดนครับ อยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงไหน โผล่หัวมาหน่อยเจ้ามนุษย์ ไอ้เจ้ามนุษย์โผล่หัวมาหน่อย ค่อยมองไม่เห็น อยู่ไหนวะ หลบครับ หลบ หลบ
โอ้โหมาเต็มครับ
อยู่ไหนครับ เดี๋ยวเจอปืนแรงครับ เพียงระเบิดไปหนึ่งลูกครับ โดนหรือเปล่าครับ โดนครับ ตายไปหนึ่งตัวครับ ไอ้เจ้ามนุษย์ ตัวที่สองครับ ตัวที่สองครับ ยิงครับ เรียบร้อยครับ ตายสองครับ ตัวที่สาม ตายสามครับ โอ้โห มาเยอะเหลือเกินครับ ยิงไปก่อนครับ ยิงไปก่อนครับ
ก็กำลังอัดอยู่
เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอเจ้ามนุษย์ ไอ้เจ้ามนุษย์ เรียบร้อย ตายสี่ครับ ตรงนี้
ยอดครับฆ่าไปห้าครับ
สี่ศพ ไม่เก่งแต่ยิงมั่วครับ เก็บของครับ โอ้โห มีอีกตัวครับ มีอีกตัวครับ ยิงเรียบร้อยครับ ห้าครับ ได้ไปเจ็ดคิวแล้วครับ เหลือสามสิบเก้าคน ถือว่าโอเคครับ ผ่านครับ
โดนโดนครับตรงนี้
ไปต่อครับ อย่าเพิ่งยิงข่อยเด้อ ข่อยเก็บของก่อน
มอง
เก็บกระสุนครับ กระสุนนี้เราต้องใช้เยอะครับ กินน้ำกินท่าให้เรียบร้อยครับ ไปต่อครับ ลุยต่อครับ แชมป์ต้องมาแล้วครับ ตอนนี้วงกลมเริ่มบีบแล้วนะครับ จอดตรงนี้แล้วครับ เอดรอปอยู่ไกลครับ พอแล้ว เรามีปืนดีแล้วครับ ไปเราอาจจะตายได้ครับ เสียงปืนอยู่ตรงหน้าเราครับ ไปลุยกันเลยครับ เล็งครับ น่าจะมีอยู่หนึ่งคนครับ เดี๋ยวเจอซาจังยิมครับ อุ้ย ปืนผิด ไม่ใช่ ต้องใช้ เอ็ม โฟร์ ครับ ยิงเรียบร้อยครับ ระยะไกล ไปต่อครับ นี่ต้องไปเก็บของก่อน เหลืออยู่สิบสี่คนครับ ว่าจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวพออัดเสร็จก็
ต้องหมอบครับ โผล่หัวไม่ได้ครับ โดนยิงหัวแน่ครับ เก็บของครับ มียาครับ หมวกกันน็อก โดนยิงใครครับ เรียบร้อยครับ จะมายิงข้าได้ไง เจ้ามนุษย์ รู้จักไหมซาจังยิมบ้านนอกอ่ะ ไม่เก่งแต่ยิงมั่วครับ เก้าคิวครับ โอ้โห โดนยิงครับ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอครับ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ ซัด เรียบร้อยครับ โดนยิงครับ ใครครับ ใคร เจ้ามนุษย์ โดนเรียบร้อย โห สามตัว สี่ตัวครับตรงนี้ อยู่ในที่แจ้งครับ อันตรายครับ เหลืออยู่เจ็ด เดี๋ยวขอเช็คของกัน ไปต่อครับ ได้ที่สองที่สามก็ถือว่าโอเคครับ เหลือสี่คนแล้วครับ วิ่งเข้าบ้านมาแล้ว ไม่กล้านี่วะ แน่จริงออกมา ปิดบ้านมาแล้วครับ วงเริ่มบีบครับ เดี๋ยวเจอระเบิด เอาไปกินหนึ่งลูก เอาไปกินอีกหนึ่งลูก โดนหรือเปล่าครับ โดนไหม โดนไหม ไม่โดน ออกมาแล้วครับ ไอ้ตัวนั้นออกมาแล้วครับ ออกมาแล้ว ขอยิงหน่อย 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 ขอบคุณที่รับชมครับ ได้ที่สามครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ